สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเรียน personal pronomen ก็คือคำสรรพนามนะคะ มีอะไรบ้าง มาดูพร้อมกันเลยค่ะ รูปนี้จะเป็นรูปที่อธิบายความหมายของคำสรรพนามแต่ละตัวได้อย่างดีมากๆค่ะ สกี้จะอธิบายไปทีละรูปนะคะ รูปแรก เป็นการชี้มาที่ตัวเองนะคะ ich แปลว่าฉันนะคะ พูดถึงตัวเอง รูปที่สอง du slash sie นะ du แปลว่าคุณ แต่เป็นคุณแบบสนิทกัน คนรู้จักกัน เช่นเรารู้จักกับเพื่อนเราคนนี้มานานละ เราก็จะเรียกกันแบบสนิทใช่ไหมคะ du ตัวนี้เนี่ยหมายความได้ทั้งเธอ มึงก็ได้นะคะ แกนะคะ ก็คือแสดงถึงความสนิทสนมค่ะ ส่วนรูปที่สอง Sie ตัวนี้นะคะ เป็น Sie ที่แสดงถึงความเคารพกัน เราจะพูด Sie ในกรณีที่เรารู้จักเขาใหม่ๆ เราเคารพนับถือเขา หรือเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา เราจะเรียกคำว่า Sie ค่ะ เป็นทางการนะ Er นะคะ แล้วมีวงเล็บ cs อาจจะเป็นเขาผู้ชาย หล่อนผู้หญิง es ที่แปลว่ามันนะคะ เป็นไปได้ทั้งหมด ก็คือเป็นการกล่าวถึงบุรุษที่สามนั่นเองค่ะ Wir แปลว่าพวกเรานะคะ พวกเราเป็นการแสดงตัวเองนะคะ แสดงพวกของตัวเอง ต่อไป ihr กับ sie ihr ก็คือพวกคุณหรือพวกเธอนะคะ ihr ตัวนี้หมายความว่าเป็นคนที่เรารู้จักค่ะ เป็นคนที่เรารู้จัก เป็นคนที่อยู่ต่อหน้าเรา เราจะเรียกเขาว่าพวกเธอนะ ส่วน Sie ตัวนี้ Sie ตัวนี้เนี่ย แปลได้ว่าพวกคุณก็ได้ค่ะ พวกคุณก็คือเป็นจากรูปนี้นะคะ รูปนี้กับรูปนี้ค่ะเหมือนกัน du เอกพจน์พหูพจน์ของ du ก็คือ ihr Sie เอกพจน์พหูพจน์ของ Sie ก็คือ C ใหญ่นะคะ C เหมือนกันเลยค่ะ ต่อไป C เล็ก C เล็กตัวนี้จะหมายถึงพวกคุณนะ หรือว่าพวกเขา พวกเขาทั้งหลาย พวกของใคร พวกของคนนี้นะคะ รูปเนี่ยจะชัดเจนมาก ich บ่งบอกถึงตัวฉันเอง แต่ว่ามีเพียงหนึ่ง wir บ่งบอกของพวกเรา แต่มีมากกว่าหนึ่ง du เธอแกมึง Ihr ก็คือพวกของเธอแกมึง Sie ก็คือคุณ คุณที่ใช้เรียกแทนคนที่เราเพิ่งรู้จักใหม่ๆเราแทนคำว่าคุณ ส่วน Sie ตัวนี้ก็คือพวกของคุณทั้งหลาย ก็เรียกว่า Sie Er sie es ก็คือเขาหล่อนมัน พวกเขาพวกหล่อนพวกมันก็เป็น C ตัวใหญ่นะคะไอ้ขอโทษค่ะ ก็เป็น C ตัวเล็กตัวนี้แต่ว่าเป็นรูปนี้ค่ะ เรามาดูความหมายของแต่ละตัวกันค่ะ Ich หมายความว่า me หรือว่า I am ก็ได้ ฉันนะ du ก็คือ you เธอแบบไม่เป็นทางการ อาจจะเรียกว่าเธอ แก มึงก็ได้นะคะ Sie นะคะสุกี้ขีดเส้นใต้ให้รู้ว่าเป็น Sie ตัวใหญ่นะ แสดงถึงการเรียกคุณ แต่เป็นคุณที่เราเคารพ คนที่เราเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆนะคะ Er ก็คือ he เขาผู้ชาย Sie ก็คือ she หล่อนผู้หญิงค่ะ Es ก็คือ it หรือว่ามันคือคำที่ใช้แทนเพศกลางก็ได้ Wir แปลว่า we นะคะ พวกเรา Ihr ก็คือ you guys อย่างที่สุกี้บอกเมื่อสักครู่ว่า ihr ก็คือพวกของ du นั่นเองนะคะ du มาหลายๆคนแล้วกลายเป็น ihr ส่วน sie plural นะคะแปลว่า they พวกเขานะคะ พวกของใคร พวกของ er sie es นะคะสำหรับคลิปนี้สุกี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนสุกี้จะไปสอนคำสรรพนามแบบละเอียดใน part ต่อไปค่ะ แล้วเจอกัน part ต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ